โอ้มีมีไก่ปะมี Are you from Thai? Right, thank you. Are you from Price? Are you know? เอ้ยอุ้ยซื้อยังซื้อยัง
ไอไอคือบ่ไปเปิดดนตรี
ไอ้ซื้อยัง
ไอไอซื้อบุญอุ้ม
แมนแมนซื้อบุดุมปะอันนี้ซื้อยังอันนี้ซื้อยัง
ซื้อนิกกี้
นิกกี้
เออ
ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายสาวขายครีม
โสดเด้อโสดเด้อโสด
เอาฝากเพื่อว่า
โสดติดต่อได้
ต่อคิวเลยวะฟ้าจะได้มานะได้ปะนี่เจอบาคำเนาะเออโมแมนวายยังก็
โอ้ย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 
เอาบายบายเอาดีดีดี
ว่าคิมเดี๋ยวเขามาคลิปนี้มีกิน
โอ้น่ะซื้อยังมาแนะนำซื้อมา
แต่นุ่ม
วันนี้เลยนะ
สื่อฝน
วันนี้เลยนะเอาไปกูแล้วเอินมาแล้วบ่ปัก
ไม่อยาก
ว้าวเอาเอาเริ่มแล้วซื้อยังซื้อยัง
ซื้อจิ้มริม ซื้อดวงโสดเด้อ
อันนี้
ซื้อนี้
วิดีโอวิดีโอเชียว
อย่างดี
แนะนำตัวเรามึงก็ได้
สบายดีชื่อตะกุยเด้อ
ภาษาอังกฤษ
Hello, my name is ตะกุยแม่งต่อมานี่
โฮอิงเออ I'm from
I'm from น้องบัวไซ
ที่ไหนมาเก่าๆยังมาเก่าๆยังแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ
Hello, my name is Sulita. You can call me Um.
ปาซื้อลิ้นซื้อ
I'm sixteen year old.
ปาด
I'm from บ้านโพนไซ
บอกผู้บ่าวเด้ฝากเบอร์เด้อ
เบอร์ว่ามา
เจ็ดเจ็ดเก้าห้าแปดสามสองหนึ่ง
แจ็คเบอร์ไหม
ศูนย์สองศูนย์เก้าเจ็ดแปดสี่ศูนย์เก้าสิบแปด
ผู้นี้เนี่ยแจ็คเบอร์ไหนไหม
บ่มีอารมณ์
เป็นยังผู้บอกบอกเลย
เจ็ดเก้าเก้าไม่ได้กดไม่ที่ไม่ชื่อเนาะ
มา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 เจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์
เอามาถึงว่ามาเก่าๆยังมาเก่าๆยังแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ
Hello, my name is Sulita. You can call me Um.
ปาซื้อลิ้นซื้อ
I'm sixteen year old.
ปาด
I'm from บ้านโพนไซ
ป่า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 ผู้สาวนี่ยังบือกี่ต้มเถอะเป็นยังลีกเลยพี่น้าพี่ได้ปะแม่ป๊าบเฮ้ยเขามาให้เดี๋ยวบอกเขามาผิดอ่ะโอเคโอเค เอ้ย เขามาหาเด็ดอ่ะ
ปินไปซะตัวเอง
เขามาหาเด็ด
โอ้โหไอ้ฮัดเสียบ่เป็น ไอ้ไอ้ศาสตร์ลงกลับอยู่คนเดียว
เฮ้ยบอกไอ้ศาสตร์ว่าเฮีย มา สุดกูอยากไปฝึกเต็มอยู่ไปไปติดบ้านหนึ่ง ไปติดบ้านหนึ่งไป ไปไปไป เบื้องเขาโดนน้ำเลย ถ่ายเขาโดนน้ำไป ถ่ายโดนน้ำมันหนึ่งกัน โอ้อะไรแหละ มันปลอดภัย
สสวรรค์เด้อสสวรรค์เด้อนี่เด้อ
อ่า
เอออุปถัมภ์สสวรรค์เด้อมาจากนครหลวงเวียงจันทน์เออกระตุ
โอ้ย โอ้ เจอแล้วตอน สู้สู้ ประกาศไปแล้วกู จะไปหาอะไรหน่อยนะ เห็นยังว่าคนเห็นยังว่าคนน้องกาวะ
ดำหา
ฮะ
สอกเกิบ
เกือบเสีย มาแต่ใช่
มาจะหลักสิบแปด
ปอไปเกือบเสียอยู่ไกลเหรอ
อ้าวผู้บ่าวย้อนลง
ผู้ได้โยนลงบังนี้เนอะ บังนี้เนอะโยนเกือบเขาลงนะ
บอ
มึงสอกเกือบเขาแม่
ซื้อแปดสิบพันของเกิบหาแล้วมันเลยเป็นผู้อุ้มลง
เออ เออเจ้าก็เอาแล้วเลย
บ่ไม่เกิบคอย
เฮ้ย สอกเกือบเนาะนี่ มอง หมดสภาเลยภาษาสิบแปด โอ๊ต ปอด โอ้ย บ่เห็นหน้าแล้วเด็ด เบอร์ ฮะ
ซื้อไม่ให้อันคลิปไหม อันคลิปมันซื้อไม่ให้
ได้เบิ่งอยู่ซองไงเด้อ อุ้ย
เอา บอกไหม อันนี้เมียก็มึงจะซื้อมั่งกับเรากับเตะมาดาว
เออ มาใกล้
บ่โสดโสดบอกผู้บ่าวเด้ฝากเบอร์เด้อ
เบอร์ว่ามา
เจ็ดเจ็ดเก้าห้าแปดสามสองหนึ่ง
สี่ก็แปดสามสองหนึ่งนี่ฝากเบอร์ได้ไหมเฮ้ย ผู้ได้ผู้บ่าวเลิก
บ่แม่นเขาบ่ซะบ่มีผู้บ่าว
อันนี้มีผู้บ่าวแล้วบ่
โซสนิทสกิลติด
แจ็คเบอร์ไหม
ศูนย์สองศูนย์เก้าเจ็ดแปดสี่ศูนย์เก้าสิบแปด
ผู้นี้เนี่ยแจ็คเบอร์ไหนไหม
บ่มีอารมณ์
เป็นยังผู้บ่าวบ่เลย
เก้าเก้าไม่ได้กด ไม่ไปชื่อเนาะ
มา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  เจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์
เออ มีหัวกระแตเขาอ่ะ ใส่ไว้หัวเขา โอ้ โอ้ ทิมแล้วกู ขอคลิปเด็ดเด้ เอาบ่เฮ็ดเอาบ่เฮ็ดเอาบ่เฮ็ดเท่านั้นบ่เฮ็ด ยางขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหม ทีเด้อสาวแล้วลิ้นเป็นอันนี้เด้อ มาเป็นสีเด้อ เฮ้ย โอ้สุดยอดเลย สุดยอดเลย เปิดปากกาลงเสื้อ เฮ้ย โอเคประกาศไปเดี๋ยวก็ไม่ได้เดี๋ยว เริ่มละ ซื้อยังซื้อยัง
ซื้อจิ้มริม ซื้อด้วยโซดเด้อ
อันนี้
ซื้อนี่
วิดีโอวิดีโอเชียว
อย่างดี
แนะนำตัวเรามึงก็ได้
สบายดีสุตะกุยเด้อ
ภาษาอังกฤษ
Hello, my name is ตะกุย ไม่ต่อ
โอ้ยเออ I'm from
I'm from
กินไหน
น้องบุษาย
กินไหน
อันนี้เลย
กินบ่ได้
เอา แนะนำตัว โอเคไปเถอะไป ไปก่อนไปก่อน ออกมา พผู้นี้ยังมายังมาอันสอบ เปิด มาคนนี้ยังอ้อนอมหอมอยู่เลย มา มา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 
ลูกแม่
เอาวิดีโอวิดีโอ บอวิดีโอยังวะ
ไทยหูแม่
เบิ่งน้ำไปแต่ละคนโอ้อันนี้ก็หัวพวกกัน
เอาให้กันเอา
ไล่โพด พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยใจ เออ แก้วเด้อนะแก้วเด้อนะ อ๋อแต่บนตัวให้
อ่าข้อประชาสัมพันธ์ถึงทานบนโลกเด้อ อ่าห้าไปห้าทีมงานของคุณแดอ่าทานบุญเลิศ ข้อประชาสัมพันธ์ถึงทานบุญเลิศอ่าฮะ
ว้าว
ว้าเจ้า
ของคุณอยู่
เรื่องอะไรเหรอ
ทางที่ไหนเนาะ
โอ้สองรวยเนาะ
เรียนพิกัดเด้ออาทีมงานของทานบุญ
สบายเลยสบายเลย
ตั้งอยู่ไหนเนาะ
บุญอุ้มบุญอุ้ม
เบิ่งดูเจ้าดู
ลายสุด
ได้โทรศัพท์จอเขียวเนาะเอาดู
จอจอข้าววันนั้น
อ่าหัวหน้าห้องการเนาะทานบุญเลิศ
จอข้าวมันเคยข้าวมันแล้วไปแป้งแล้ว
เราเฟรมเมเลนมันตกบ่
ฮะ
เฟรมเมเลนมันตกบ่
เก่าเก่า
คือเก่าจะเปลี่ยนใช่เปลี่ยนใช่
เป็นยัง มันดังเป็นกู
ฮะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันพักส่วนที่ลงไปให้มีสติระวังตัวกันเด้อป้องกัน
เอาแต่ละคนแต่ละคน นะ
ถ้ามันเกิดมาเทแล้วมันแก้ผู้บริหาร
อากาโหดซื้อยังมาแนะนำซื้อ คนนี้เลยนะ
สื่อฝน
คนนี้เลยนะ เอ้า ไปกูแล้วเอินมาแล้วบ่ปัก
ไม่อยาก
มันจ่อโหด โอ้ บ่ได้ วิดีโอ
ของปลอม
เนี่ยวิดีโอนะ
ของปลอม
ปา เอ้า ทำไมฮะ นี่เหรอ
เอากลับไปจบ
นี่เหรอ เมื่อคืนนี้ไปซ้ายเมื่อคืนเนี่ยไปยัง
เปิดไป
รักษาความสงบเด้อรักษาความปลอดภัยอาจุดลงไปก็ให้อ่า
ได้ครับ
อยู่ฝั่งอยู่ไกลเด้อเด้อ
เอ้า เออให้แล้วอ่ะ นี่เจอบาคำเนาะเออโมแมนวายยังก่อน
โอ้ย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 
เอาบายบายเอาดีดี
เอาว่าคิม เดี๋ยวเขามาคลิปนี้ไม่กิน
คุณได้สนใจเห็นไหมเห็นไหมสติกเกอร์ อันนี้อันนี้คือบากิมครับ
เขาเจอคนดังแล้วมั้งอย่าง
เดี๋ยวนี้
บุญอยู่เนาะ
สบายดีพี่น้องบุญบั้งไฟเมืองเพียงพี่น้อง
อ่าเจอกันเจอกัน
อันนี้บุญยังเนาะเออบ่แม่
อ่านี่
พระที่บ่เคยมาก็มาได้เนาะเมืองเพียง
เออโดยโดยไปยังเหรอ
นั่นแหละ
เออ
นัก
จะไปไม่ต้องพูด
จัดไปเป็นต้อง
เอออันนี้บุญยังไงบุญอยู่เออบ่แม่น บุญอยู่บุญอยู่ไหนบุญยังบุญยังไหนบุญอยู่นะ ไปกูแล้ว โอ้
ฮะ ลูกเขาได้ละ บุญนก บุญนก
โอ้
ตื่นเนี่ย
บ่แม่ ใช่บ่แม่
ไปต่อเงินผู้สาวได้สุด
ใช่ใช่
อยู่เมืองเพียงนี่แหละ
โอ้เป็นไร
บักจ้อยดิ
จอยอยู่ดิจอยเลย เอ็นบุญจอยเลย เอาคิม มีเสียจิโร่เมียเอา เฮ้ย มึงไปเฮีย อุ้ย เฮสวะ เฮสวะเฮ้ย เฮสวะ
ไปนั่งคนมองไม่จอยอยู่นี่เนี่ยมาเตะต้องเขียนแป๊ะหนึ่งตรงนี้
เต้นสวะเฮ้ย เอามาดิเต้นสวะอุ้ย ว้าว ไปใจ
อู้เงี้ยย้อนลงเลยนะเนี่ย
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด เฮ้ย อุ้ย อะไรผู้สาวจะได้ขึ้นแปดได้เนี่ย ว้าพี่น้าพี่เดี๋ยววะ โอ้เสียวอย่าขัดขนาดเลย สุดยอดแน่นอน แน่นอนแน่นอน ไป นี่คือการกาเกียม บริษัทอากวก จะได้มานะไปบ่
เป็น บริการเต็มที่เนาะ ให้ ชุดบังไฟแล้วก็ ชุดบัง ชุดให้ความนี่เนาะให้ความ
โอ้ย อ๋อแต่ซื้อคนนี้หมดแล้ว ตอนนี้ก็คือเวลา ห้าโมงปลาย ก็สี่โมงปลาย
โอ้โหซับโหได้นะโหดู
โอ้ ยังมีแต่เคส
เดี๋ยวมาไปให้เขา
เอ้ย เช้าหยาดเลย
อ๋อเชียงเอาโหซับมายืม
กันบริเราสร้างกับเนาะอีบุญอยู่
บรินเท่าน่ะเอาบรินเอามานำกัน
กันบริเราสร้างเข้าบริเราสร้างกับ
อ๋อเอาโหซับมายังไงเชียงยืมโหซับ
บริเราสร้างกับบริ
เออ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 บอกเกี่ยวเด้อเขาคอยหายซื่อๆเด้อ บอกเกี่ยวเด้อ เออ
เป็นยังเป็น
เออ หา
เอาบ่เก่ง เอาบ่เก่ง
เสียงเด้อสู้ไล่สดเสียงเลย
Very good, very good. For let's go. แย่มาก อุ้ยฮะ เฮ้ยมันคือผมมีดนตรีประมาณเนาะ
ไปไป
ฝนมาตกที่อดได้เห็นแล้วนี่ เศร้าใครคลิป
โสดเด้อโสดเด้อโสด
เอา
โสดติดต่อได้
ต่อคิวเลยวะ ป้าเดี๋ยวใกล้โพสไปที่ไปที่ เดี๋ยวไปซ้อมไปได้ก่อนอย่า
เจ้าเนาะหวยซิน
เอ้ย คิดดูสนามปังมา มาแต่ลำปังเนาะ
แม่น
เอ้ย อุ้ย เสียง เสียง
ไอ้ไอ้คือบ่ไปเปิดดนตรี
ไอ้เสียง
ไอ้ไอ้ซื้อบุญอุ้ม
แมนแมนซื้อบุญอุ้มเหรอ อันนี้ซื้อยังอันนี้ซื้อยัง
ซื้อนิกกี้
นิกกี้
เออ
ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
อันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้กระเทย
อุ้ยอุ้ยไปก่อนกูเซี่ยว ไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลากลับแล้ว ถึงเวลากลับแล้ว เดี๋ยวซบเดี๋ยวซบ มาดิมาดิ
ยังก่อนเนี่ย
ไป thank you thank you โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว เริ่มซื้อหน้าจำตากันบ่ได้แล้ว
โสดโสด
ที่ที่นี่ยังว่าไปกี่ต้มมันเหรอ
พอดี
จะสบอกเฮ้ย เฮ้ยพอดีกี่ต้มเลย
เอามาเอามา
เอามา
โสดโสดอะไรมึงเด็ก
เขายังไม่ได้ถามเพื่อ
พี่ดีสุดนะ
อ๋ออ๋อ
อ้าว
อ่านี่นะ Very good, very good, very good, very good. มา โอ้โห เฮ้ยมิสเตอร์หมี บ้าบ่ เฮ้ยไปไหนไหนยังไปอยู่ข้างหลังมึงเด้ มีกี่ต้มบ่ มีกี่ต้มบ่เลย มีกี่ต้มเออ โอเคโอเค สภาพ สภาพแต่ละคน มานั่นแหละสม
แรกเจอกันอยู่
ไปไปไปแน่นอนคนนี้เด้ ไปไปไป ลืมแล้ว เออ กูเห็นอะ ว้าวไฟยาวเชียว หัวใจมาห้าพัน มาห้าพัน
จุดนั้นเลยครับ
มาคิดเลยคิดเลย เฮ้ย จบแล้วที่ จบแล้วพี่น้อง คือว่ามืดแล้ว จะได้ห้ามมอนบ่ มอนบ่ มีมีไก่บ่
เข้าบ้านเข้าบ้าน
มี Are you from Thai? Right, thank you. Are you from Price? Are you know? โอเคพี่น้องคือว่า จบภารกิจเรือไปไทย ฮัลโหลอ้าวเฮ้ยไม่ใช่ คือมันนี้ก็ เอากลับไปกินต้มพอสมควรเนาะ ตอนนี้ก็ สิครับ สุพรรณ thank you จัดไปไปตะพูด